วันหลังพี่ขับดูด้วยนะ
เออขอโทษเออมันไม่ได้เป็นอะไรพี่เอาเงินเหรอ
เอาเงินหรือเปล่า
มันไม่ได้เป็นอะไรพี่เออถ้าพี่หัวแตกขาหักนี่
ไม่พี่
ผมเป็นทหารอยู่เนี่ยวันนี้เป็นส่งลูกสาวหน่อย เข้าใจเดี๋ยวกันที่ว่า ไม่เป็นไร
เออเอา เป็นไงไหมครับ
ยกอ่ะไม่เป็นไรหรอกพี่
พี่ดูไฟด้วยครับขับมา วันหลังอ่ะขับดีๆนะ เออ
คุณต้องมานี่ก่อนคุณ
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ไม่ได้หรอกคุณ
เป็นไรบ้างครับ
รถติดมานี่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จอดก่อน
นี่ นี่ ไม่เป็นไรผมรู้พี่แบบ
วันหลังพี่ขับดูด้วยนะ
เขียวแล้วว่า
เออขอโทษ
ไม่ได้
เออจะเอาอะไรอ่ะพี่จะเอาอะไร
ไม่
เออผมขอโทษ ผมรู้ผมผิด
ไม่ใช่เขาคุณไฟเขียว
ผมขอโทษ
พอพอพอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูก่อนเจ็บ
รู้คนมันผ่านเยอะนี่ผมเห็นไฟแดงมันติดไง
ไม่ใช่มันไปไฟเขียวแล้ว
เอาอะไรอะพูดมา แล้วผมขอโทษแล้วไงพี่เอาอะไรอ่ะ ผมขอโทษไง รถผมก็เป็นมากกว่าพี่
เป็นมากได้ไงคุณก็คุณ
เอาไหมพี่เอาอะไรพี่เอาอะไร
มาค่อย
พี่เอาอะไรผมขอโทษแล้ว
ไม่เดี๋ยวดูก่อนเสียหายตรงไหนไหมเจ็บไหมครับ
ผมผิด
พี่เจ็บไหม
นิดหน่อยไงค่ะ
เออมันไม่ได้เป็นอะไรพี่เอาเงินเหรอ
เอาเปล่าคุณนี่มาทำอย่างนี้เอาเงินหรือเปล่า
มันไม่ได้เป็นอะไรพี่เออถ้าพี่หัวแตกขาหักเนี่ย
ไม่พี่
ผมยอม
เอาเบอร์เอาเบอร์ติดต่อไปก่อนถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาก็ให้โทรไปหาเอา
มันเป็นอะไรอ่ะพี่เป็นอะไรอ่ะรถมันติด
รถมันติดแล้วรู้มันไฟเขียวแล้วคุณจะมาทำอย่างนี้แล้วคุณจะมาพูดจา
รู้ผมก็รู้ผมบอกผมผิดไงผมขอโทษพี่แล้วไง
ไม่ไม่พอครับพอครับพอ
พี่เข้าใจไหม
พี่เอาเบอร์เขาไว้ดีกว่าถ้ามีอะไรเดี๋ยวค่อยโทรไปหาเขา
เอออ่ะจบไปดิ แต่ต้องเกี่ยวกับนี่นะไม่เพราะมันไม่มีบาดแผลอะไรเลยพี่เกิดพี่ไปเป็นอย่างอื่นมาผม
ก็เราไม่รู้มันจะเป็นอะไรหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยว
ไม่ซวยเหรอ
เดี๋ยวเราต้องต้องให้เขาไปถ้าเขาเป็นก่อนให้เขาไปตรวจ
เออก็ไปไปเป็นไปไปดิ
อ่า พี่เอาเบอร์มาให้เขา
อ่าศูนย์เก้าสอง
เดี๋ยวนะสั่นเลย รู้เดี๋ยวก่อนสิโอ๊ยงงหนูทำให้ตาที่
ศูนย์เก้าสองพี่ชื่ออะไรนะ
พี่เชษ
พี่เชษนะ
เออ
อ่าให้คุยกันเองนะพี่คุยกัน
ฮะ
อ่าให้คุยกันเองนะพี่คุยกัน
ฮะ ไม่เป็นไรครับพี่ ผมเป็นทหารอยู่เนี่ยนี่ไปส่งลูกสาวหน่อยเข้าใจเดี๋ยวกันนี้ว่ามันยังไงตกลง
ไม่เป็นไร
เป็นทหาร
กันได้ไหม
ไม่เป็นไร
ตกลงกันได้ใช่ไหมครับ
ผมให้บอกเขาแล้วมีอะไรก็โทรมา
ถ้ามีอะไรพี่ก็โทรหาเขาเอา
เออแค่นั้นเอง
อ่าโอเคจะได้โอเคตกลงกันได้ก็จะได้จบ
ครับครับไม่เป็นไรครับ
ครับหมดเข้าใจหมด
มา
เราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่า
ลองขับก่อนขับได้อยู่ปกติ
เพราะไม่ได้เป็นไร
ถ้ามีอะไรก็โทรหาเขา
ไม่ได้เป็นไรถ้าเป็นแล้วผมพาไปอยู่แล้วไม่ต้อง
อ่า
ไม่เราก็ต้องคิดก่อน
กลัว
ไม่ใช่ไม่ใช่คือของพี่มันตัดหน้าเขา
อ่า
ผมเข้าใจไงป๋า
เออ
ผมผิด
เข้าใจ
เออแต่นี้เขาไม่ได้เป็นไร
จากนี้ถ้าเขาไม่เป็นไรก็จบเออไม่เป็นไรก็จบ
อันนี้ พี่
เออ
แต่ถ้าเขาเป็นไรเนี่ย
เล่นไลน์ไหมเดี๋ยวผมเอาคลิปให้ก็ได้ผมมีคลิปอยู่
มันจะไม่อะไรนั่นไม่ได้
อ่าถ้าพี่ต้องการคลิปนะ ครับเอาไลน์มาก่อนก็ได้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเลยนี่ไว้หน่อยนึง
เอา
แต่ถ้าว่านอกเหนือนี้ผมไม่ไม่เกี่ยวนะนะ
อ่าตามตามเขาแหละเดี๋ยวให้ให้เคลียร์กันเอา
ถึงนะไม่ใช่ไปเป็นหัวแตกหรืออะไรมาแล้วมามาเอาผมไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นไรนะ
รู้ว่าตอนนี้ไม่เป็นไรอ่ะ
ป๋าเป็นพยานนะ เกิดเขาหัวแตกหรือว่าอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวกับผมนะ
อ่าเปิดไลน์มาเปิดไลน์มา
อ่าแล้วเอาเอาสภาพตอนนี้ไม่เป็นไร
เพราะเขาไม่ได้เป็นไรนะ
มันแค่มาเสียบตรงหนูนี่หนู
มันมันแค่เฉียดตรงนี้นิดเดียว
นี่หนูเป็นนี่ก็คุณตัดก็คุณตัด
นี่
ไม่ใช่ไอเราน่ะผิด
หน้า
อ่ะรู้ผมรู้แต่ว่าผมพูดถึงอ่ะ
เข้าใจไหมเราเนี่ยผิด คุณเนี่ยจะต้องชดใช้เขาทุกรูปแบบ
ใช่
คุณจะไปเรียกร้องอะไรไม่ได้เลยเข้าใจเปล่า
รู้แต่ว่าหลังจากนี้ไปอ่ะป๋า
เออ คราวนี้คราวนี้เราเป็นอะไรไหม
อ่ะ
ก็ยังไม่รู้ตอนนี้ไงใช่ป่ะ
ไม่รู้ตอนนี้เราจะเอายังไง
เจ็บ ไม่เจ็บตรงไหนบ้างตอนนี้
มันเจ็บจากเข่าเฉยๆอ่ะ
ผมให้เบอร์แล้ว
จะต้องไปโรงพักไหม ลงประจำวันไหม จะเอายังไง จะคุยกันเองหรือว่าจะไปลงประจำวัน
โอ้ป้า ผมขอแล้วกันมันไม่ได้เป็นอะไรมากผมไม่ได้
เอาที่ป้าสบายใจแล้วกันถ้าป้าอยากลง
ถ้าถ้า
คือคือเรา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 ต้องเอาที่ว่าใครผิดใครถูกเราจะไปอ้างนู้นอ้างนี้อะไรไม่ได้หรอก
ใช่ ใช่
เข้าใจเข้าใจป๋าป๋า
เข้าใจไหมตำรวจไม่มีเข้าข้างใครต้องเป็นกลาง
ผมเข้าใจผมเข้าใจ
เข้าใจไหม
นี่ว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรมาก